โอเคแทงค่อยๆกลับมาพูดเราไม่กลับมาแทงกลับมายังเดี๋ยวซีมาเขาอยู่ไหนวะหัว
หัว
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ลูกโป่ง
จออีกจออีก
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอเค come back west come back west come back west
เริ่มขยับมาแล้วโอเค
รอ โอเควอลกี้วอลกี้ first gate first gate first gate เดินมา first gate east shallow 5 4 3 2 east shallow first gate east shallow first gate east shallow
หน่วงเราอยู่
ไอ้ถอยแล้วถอยแล้วถอยฟูเวสมาเตรียมรับผมไม่นะผมโดนจี โอเครอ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 เขาไปเกตเขาเกตหน้าเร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 าเดินสวิตมาเดินสวิตมาเดินสวิตมา second gate สวิต5 4 3 2 1 second gate สวิต second gate สวิต second gate สวิต shallow shallow shallow
วิมอยู่อีท
กลับมาแล้ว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 กลับมา ฟูนาเวสกลับมาฟูนาเวสกลับมาคิววิวแทงให้เรานะแทงเตรียมหัวไว้ ระวังระวังบอมบอมกันละคิววิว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 หัวไว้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 รอรอรอ first gate first gate ลุก south east โอเครอคิววิวคิว
เอาในเรา
first gate east shallow แทงอะไรเราอะ5 4 3 2 1แทงเราแทงเรา first gate แทงเรากลับมากลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาเตรียมรับข้างหน้า defend ข้างหน้า demon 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 รับข้างหน้ารับข้างหน้าหน่อย รอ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  second gate นะ second gate เตรียมเดิน west มาเดิน west มาโอ้โหโอ้โห เอาโดนกาลาเมื่อกี้มันตายว่าคิววิวแทงเราลุก north east second gate second gate north east นะ shallow แทงเรานะ5 4 3 2 1 north east แทงเรา ค่าแทงค่าแทงแล้วกลับมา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  come back west come back west รับข้างหน้าด้วยรับข้างหน้า defend defend กู defend north east defend north east หน่อย defend north east หน่อย defend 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 second gate เตรียม east 5
มันหมุน
4
เยอะ
3 2 1 north east north east north east ต้องชก north east ต้องชก north east ต้องชก second gate north east ต้องชก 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 แล้วคานอเวสไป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 โฮต้องชกไว้โฮแชโฮชกไว้คานอเวสมารับผมหน่อยรับผมหน่อยคำเวสเราโฮนี่โฮนี่คำทางนี้มาอย่าไกลดูผมหน่อยเดินเสากับอีกมาเดินเสาอีกมาเดินเสาอีกมารอ first gate first gate south east shallow แทงอ่ะ5 4 3 2 1 south east first gate shallow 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 สวยสวยแทงตรงนี้แทงข้าแทงตรงนี้ดิ กลับมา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  west กลับมา west กลับมา ทำไมถึงถอยหลังทิ้งผมไม่หมดเลยวะ โอ้นี่โอ้นี่
เล่นสองลูกนี้เหมือนเดิม
เดิน west รอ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 พูเวสกลับมาพูเวสกลับมา
เล่นแค่สอง
คือน็อตเรียกให้รู้เรียกให้รู้เนี้ยการแทงกันทั้งหมดรับรับรับ first gate south east shallow 5 4 3 2 1 first gate south east first gate south east มา shallow shallow first gate south east มาแล้วกลับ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 มารอโฮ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  second เตรียมรับตรงนะเตรียมรับตรงนะคิววิวคิววิวแทงเราอย่าหนีอย่าหนี second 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 ลุก south east second counter south east 5 4 3 2 1 second second south
กาลาในเรากาลาในเรากาลาใน
สวยสวยสวยแล้วกลับมาแล้วกาลากาลากาลา
ในเรา
demon demon อ๋อไม่ทันอีกเดี๋ยวโฮไว้โฮไว้โฮไว้คิววิวหน่อยในเราอะลูอิสสวิตแทงโฮไว้กลับมากลับมาเดินหนีไปไหนกันนะกลับมา รอรอเข้ามาแล้วเตรียมเตรียม first gate first gate south east ตรงชก first gate south east ตรงชกใน5 4 3 2 1 south east ตรงชก south east ตรงชก south east ตรงชก first gate south east ตรงชก แล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วโฮโฮกลับมาแล้วกลับมาแล้วรอรอรอ โอเคพูเวสกลับมาพูเวสกลับมาข้างหน้ากลับมาก่อนกลับมานิดนึงกลับมานิดนึงข้างหน้ากลับมานิดนึง โอเคโอเครอรอรอให้วอกกี้เล่น พูเวสกลับมาพูเวสกลับมาให้วอกกี้เล่นวอกกี้เล่นนะเดี๋ยวผมรอสวนให้พูเวสกลับมาไอ้ที่ไหนขาดอะไรบอกผมนะถ้าของไม่ครบ
ยังโอเคอยู่
แทงระวังแทงระวังมันจะจับแทง โอเคเดิน east มาลุก north east first gate โอเค first gate north east shallow 5 4 3 2 1 first gate north east shallow แทง shallow แทง first gate
มันจะ turn
แล้วกลับมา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 เตรียมเราข้างหน้าเตรียมเราข้างหน้าเตรียมเราข้างหน้าหน่อยเดินมาเดิน north east ลุก north east ทั้งหมดลุก north east ลุก north east north east เดินมา north east north east north east เดิน north east มาลุก north east deep 5 4 3 2 1 north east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  สวยสวยแล้วพูนอนไม่ไปแล้วพูนอนแล้วพูนอนระบาดแล้วพูนอนระบาดแล้วพูนอนแทงโคเสาพูนอนพูนอนฟังพูนอนนอนตรงผมตรงผม โอ้ยนะเดินนอนมาแทงโคเสาแทงโคเสาเขาเดินมาแล้วเขาเดินมาแล้ว แทงโคเสาเดินนอนมาเดินนอนมาระวังกาลานะเดินนอนมาเราเตรียมเราปีไฟเดมอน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 รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อยเธอเสากลับมาเธอเสากลับมาเซคันเสา5 4 3 2 1ฟูเกตเสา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 ฟูเธอฟูเธอเสา ผมตายมาเนอร์อยู่ปะ ฮัลโหล
คอนเนอร์ไอบีตายคอนเนอร์
กูเอาไม่ไปเดิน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 เอาไม่ไป
ผมไม่พอแล้ว
รีบเลยรีบเลยจีจีขอจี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  จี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 